คลาดสายตาไปซะแล้วครับ
เพ่นเร็วชะมัดญาติเลย
ต่อให้ต้องพลิกแผ่นดินหาก็ต้องหามันให้เจอ พวกแกก็เหมือนกันนะของเดือนนี้ยังไม่ครบด้วย ถ้าพรุ่งนี้หามาไม่ได้จะเป็นยังไงคงจะรู้ใช่ไหม
ครับ
พวกนักทวงหนี้แบบเนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีทางปล่อยเราไปแน่ๆมันก็แง่อยู่แล้วนี่ <laughs> แกน่ะจบเฮแล้วยอมกลับไปให้พวกมันจับเหอะฮายาเตะเอ๋ยอย่าเพิ่งด่วนตัดใจซะก่อนสิในเมื่อได้เกิดมาเป็นคนแล้วก็ต้องดิ้นรนให้ถึงที่สุดสิเชอะ ป่านนี้แล้วจะมีปัญญาทำอะไรได้แล้วลักพาตัวเด็กคนนั้นดีกว่านะไปล่อลวงเด็กคนนั้นแล้วก็ขอรับเงินค่าไถ่150 ล้านเยนด้วยความขอบคุณซะสิ เฮ้ยถ้าทำแบบนั้นเดี๋ยวมันจะเรื่องใหญ่นะแต่ว่าทางนี้เองก็เกือบจะตายเพราะพ่อแม่พันนั้นแล้วนะ ถูกแล้วความเลวเล็กน้อยย่อมได้รับการอภัยไม่สิสมควรอภัยให้
อย่าทำเลยนะ
เนโลหรือแพรชัชก็คงส่งเสียงมาจากสวรรค์ว่าจงแก้แค้นซะใช่แล้วต่อให้โดนจับได้ก็มีเตียงกับอาหารอุ่นๆรออยู่นะ
เดี๋ยวเธออย่ามาแตะนะ
นี่น่ารักนะเธอเนี่ย
คริสต์มาสอีฟแท้ๆแต่ตัวคนเดียวเหรอไปที่สนุกสนุกกับพวกเราเถอะนะนะ
นี่
อ้าว
อ่ะเฮ้ยโอ้โห เปรี้ยงเดียว
อย่ามาหลีสาวในวันตายของเนโรเซ่กลับไปดูภาพของรูเบนส์แล้วก็ไว้ทุกข์ซะไปไอ้พวกบ้าเอ้ย
เฮ้ยนี่เป็นไงบ้าง
เป็นพอสมควรพ่อฉันยังไม่เคยต่อยฉันขนาดนี้เลย
เฮ้ย เอ้ยขอประทานโทษครับ
ขอประทานโทษครับ
ฮะ อย่าอีกแย่แล้วสิเผลอออกมาเพราะความเคยตัวซะได้
ขอบคุณนะ
อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่นายก็ช่วยฉันเอาไว้ ว่าแต่นายน่ะรู้จักเจ้านี่มา
เอ๊ะ
ฉันอยากจะได้กระป๋องที่อุ่นๆนี่ล่ะ กดปุ่มไปก็ไม่ออกมาสักทีอะ
มันต้องหยอดเหรียญ100 เยนก่อนหน้า
ถ้าไม่ได้เจ้ากระป๋องอุ่นๆเนี่ยฉันมีหวังหนาวตายแน่เลยอะ
เด็กผู้หญิงนะปล่อยให้ตัวเย็นแบบนั้นมันไม่ดีนะสวมซะสิ
เป็นโค้ทถูกๆสินะ
เอ๊ะ
ตัดเย็บแบบลวกๆเนื้อผ้าก็หนักแถมไซส์ก็ยังไม่พอดีตัวอีก แต่ว่าก็อุ่นดีนะชักชอบแฮะ
อ๋อ
นั่นสินะเพื่อขอบคุณโค้ดอุ่นๆเนี่ยฉันจะให้อะไรตอบแทนนะ
ตอบแทนเหรอ
อะไรก็ได้ลองว่ามาสิ
อะไรก็ได้เหรอ จริงๆนะ ฮะ จริงสิถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องลุยแล้ว
พริบตานั้นเด็กหนุ่มก็ตัดสินใจ ว่าจะให้เธอเป็นตัวประกันเพื่อเรียกค่าไถ่เป็นการตอบแทนนั่นเอง
งั้นฉันจะพูดแบบตรงไปตรงมาแล้วนะ ช่วยมาด้วยกันกับฉันได้มา
เอ๊ะ
ฉันน่ะต้องการเธอน่ะ
ด้วยคำพูดอ้อมค้อมพิลึกพิลั่นก็ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองกลายเป็นเรื่องยุ่งเหยิง
บ้าถึงจะเป็นควีนอีฟแต่มาสารภาพปุบปับแบบนั้น นายรู้ตัวหรือเปล่าฮะว่าตัวเองพูดอะไรออกมานะ
เรื่องแบบนี้เขาไม่ล้อเล่นกันหรอก ฉันเดิมพันชีวิตตั้งแต่พริบตาแรกที่ได้เห็นเธอ ว่าจะเอาตัวเธอไปให้ได้
แล้วความรู้สึกอันจริงจังก็สื่อไปถึงแต่จะสื่อได้ถูกต้องหรือไม่นั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เข้าใจแล้วล่ะ แต่เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนห้ามนอกใจกันเด็ดขาดเลยรู้ไหม
เอ๊ะ นอกใจเหรอ ตามนั้นนะงั้นช่วยบอกเบอร์ผู้ปกครองของเธอได้หรือเปล่า งั้นรอตรงนี้แป๊บนึงนะ
ใจยังเต้นแรงไม่หยุดเลย แต่ผู้ชายคนนั้นทั้งเก่งทั้งใจดียังไงก็ดูเท่จัง อ๋อ ฮายาเตะนี่เป็นชื่อของตานั่นหรือเปล่านะ ฮายะ
เอาละถ้างั้นก็ถึงเวลาเรียกจำนวนเงินค่าไถ่แล้วสินะ ไม่มีใครหยุดฉันได้แล้วพวก
ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลนี่อายาสกินะครับ
โจรลักพาตัวจะบอกชื่อทำแปะอะไร
จบกันแล้วแผนการอันสมบูรณ์แบบของเรา ยังไม่ทันเป็นวุ้นเลยแท้ๆ ฮะ ฮะ
พ่อฮะแม่ฮะทำไมคนคนนั้นเขาไม่ใส่โค้ทล่ะฮะหนาวขนาดนี้แท้ๆเลยอะ
ไม่เอาไม่พูดลูก
ใช่ สุดท้ายเราก็มีปัญญาทำได้แค่เนี้ยต่อให้ตั้งใจทำงานหรือแม้แต่คิดจะทำเลวก็ทำไม่ขึ้นสักอย่าง ชักจะรู้สึกล้ากับทุกสิ่งแล้วสิ ถ้านอนไปทั้งอย่างเงี้ยจะตายไหมนะ แต่ว่าช่างมันเถอะ ถึงจะอยู่ต่อไปก็มีแต่เรื่องชวนปวดใจต่อให้เราตายไปก็ไม่มีใครแคร์คนอย่างเรา
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ฮะตายจริง มือเย็นเฉียบขนาดนี้เชียว อืม มานอนอยู่แถวเนี้ย เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอานะคะ
เพราะไม่ทันเตรียมใจ รอยยิ้มอันอ่อนโยนนั้นจึงส่งผลกับหัวใจที่ถูกแช่แข็งในก้นบึ้งของชีวิตของหนุ่มน้อยอย่างจัง
เอ๊ะ นี่เดี๋ยวสิ
แบรทัชฉันผิดไปแล้วล่ะบนโลกนี้ยังมีคนใจดีขนาดนี้ด้วยแต่ฉันกลับจะทำเรื่องบ้าๆอย่างลักพาตัว
จะทำอะไรของแกนะ
อย่าโวยวายได้ไหมหน่อยนี่
จริงสินี่เราทำอะไรอยู่อะ
ให้มันเร็วๆหน่อยสิรีบขึ้นไปซะ
เดี๋ยว
แล้ว เร็วสิช้าจริง
เอ๊ะ
ตายแล้วเด็กคนนั้นแล้วก็โดนลักพาตัวอีกจนได้
รู้จักกันเหรอครับ
ค่ะทำไงดีล่ะฮิเมงามิคุงก็ไม่อยู่แล้ว
ฮะ ขอยืมหน่อยนะครับ
เอ๊ะ
คุณช่วยแจ้งตำรวจด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปช่วยเด็กคนนั้นเอง
ไปช่วยเหรอคะทางนั้นใช้รถนะคะ ฮะ
ใช่แล้วอนิเมะเรื่องนี้ไม่เคยอนุญาตให้ก่ออาชญากรรมลักพาตัวน่ะมันไม่เท่นะ
โอ้
<laughs> เจ๋งเป้งลักพาตัวสำเร็จ
แค่นี้ก็เหลือแค่เรียกค่าไถ่แพงๆหมดหนี้หมดสินสักที
เฮ้ยเจ้าบ้าสองตัว
ฮะ
จะอ๋อ
นั่นน่ะ
ฮะ
ไหน
หยุดหายใจสักทีได้ไหมเดี๋ยวอากาศสกปรก มันทำลายธรรมชาติรู้มะให้ความสำคัญกับโลกบ้างสิ
ไงอย่าเด็กบ้านี่
อย่าทำให้เราโกรธนะ
ก็บอกว่าอย่าหายใจไงเล่าจะป้องเหน่ง
โอ๊ยแหมเรียกป้องแหน่งแหม
ไง มาทำตีฝีปากกล้านะเดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอก
นี่ โอ๊ยโอ้โห
อย่าเข้ามานะเจ้าโรคจิตถ้าเข้ามาใกล้กว่านี้ฉันเรียกคนช่วยแน่เจ้าบ้า
นี่ ที่บ้านนะมันเธอสาวน้อย คิดว่าจะมีใครหน้าไหนมันตามรถที่วิ่งเร็วขนาดนี้ทัน
มีสิคนที่เดิมพันชีวิตเอาตัวฉันน่ะ ถ้าฉันเรียกเขาต้องมาแน่
ถ้างั้นก็ลองเรียกให้ดูซะเดี๋ยวนี้เลยสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรทำอะไร
มันหยุดไม่อยู่
เฮ้ย
ยั้งไว้ไม่ได้ไง มันเรียกใคร
นะใครอ่ะ
รู้จักไหม
ไม่รู้
จะมีใครมาได้ไม่มีหรอก
นั่นน่ะเด็กจะว่าเฮ้
อย่าไอ้มันมาได้ยังไง
ย
ฮายาเตะ
เฮ้ยอะไรนะ
ยังเด็กอยู่เลยพี่
เฮ้ย
เจ้าพวกคนชั่วคือเด็กคนนั้นมาซะดีๆ
นี่นะเล่นซะ
ดีพี่ลูกพี่
ไอ้หนูหัวนะ
เฮ้ย
ลึงมาขวางหน้ารถเองนี่วะ
พวกแกบังอาจนักนะ
ฮะ ยังไง
เฮ้ย
มันยังตามมาอีกพี่
เฮ้ย โอ้โหตายแล้ว
เธอจะคืนเด็กคนนั้นมาให้ฉันแต่โดยดี
โอ้ตาแดง
ทุกแกว้าย
มาก
โอ้ยครับ
ขา ได้ เจ้ามันน่ากลัวมากเลย
ฮายาเตะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัวแล้ว เจ้านั่นมันน่ากลัวมาก
เราสภาพพี่
รีบ
เลยนะ
ใช่ครับพี่
เดินไป
เป็นบ้าไปแล้ว
เร็วสิไป
ตามันแดงๆครับ
นี่แล้วร่างกายนายล่ะ
ไม่ต้องห่วงแล้วครับผมฝึกมาดีนะ แต่ดีจริงๆที่เธอปลอดภัยนะ
นี่ฉันต้องตอบแทนนายอีกแล้วสิ
ตอบแทนอะไรกันอ่ะอีกนิดเดียวผมก็คง
อะไรเหรอไม่ต้องเกรงใจนะอยากได้อะไรก็ว่ามาเลย
ถ้าอย่างนั้นคราวนี้ก็ช่วยหางานใหม่ให้ผมทีเถอะนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรแน่เหรอ นายน่ะมีของเหลวแดงๆไหลออกมาด้วยนะ
แผลแค่นี้นะแค่ถูกรถชนกระเด็นแค่เนี้ย มันก็แค่แผลถลอกแล้ว
ฮายาเตะ นี่ฮายาเตะ
นากิ
มาเรียมาพอดีเลยทำแผลให้ฮายาเตะที
อย่างน้อยก็บอกให้คุณคลาสมุ่งหน้ามาที่นี่แล้วล่ะค่ะ ว่าแต่ว่า เสื้อโค้ทโทรมๆนั่นมาจากไหนเหรอคะ
เปล่านะนี่นะถึงจะเป็นเสื้อโค้ทเก่าๆราคาถูกแต่ว่าก็เป็นเสื้อโค้ทที่ผู้มีพระคุณให้มานะทำให้ความสำคัญก็เสียชื่อซันเซนอิงหมดเลยนะสินะ
ผู้มีพระคุณเหรอคะ
แต่จะว่าไปยังไม่มีคนแทนฮิเมงามิสินะงั้นเอาหมอนี่ละ
คะ
คนเจ็บตรงนั้นน่ะหามาขึ้นรถทางนี้สิ
ไม่ต้องห่วงยังไงก็ทันอยู่แล้ว
เอ๊ะ โอ้ อะไรเนี่ย
ฉันสัญญาไว้แล้วว่าจะหางานใหม่ให้ เพื่อเป็นการตอบแทนฉันจะให้หมอนี่เป็นพ่อบ้านคนใหม่ของซันเซนอิงนากิคนนี้
ใช่แล้วเราก็เป็นการพบพานแห่งโชคชะตานับจากคืนนี้ไปชะตากรรมของหนุ่มน้อยจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวง ส่วนรายละเอียดนั้น คราวหน้าจะยังบู๊กับเครือข่ายแพร่ภาพครับ